มีคนกด2นะครับมีด้วยนะไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจอะไรไม่แน่ใจในตัวเองว่าจะตอบได้ไหมเหรอหรือว่าไม่แน่ใจว่าที่ตอบไปมันถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ว่ากันไปนะฮะแหมมีทุกเลขเลยนะ มีเลข1ด้วยนะฮะมีคนที่ตอบได้สินะ เก่งมากเก่งมากนะครับแล้วก็มีเลข0มาพอสมควรเลยบอกว่า ยังตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะตอบเขายังไงว่า step ในการจะไปสู่ความสำเร็จเนี่ยทำยังไงนะครับ ผมเชื่อแบบนี้นะฮะผมเชื่อว่า คนที่ตอบได้แน่ๆเนี่ยก็คือคนที่ได้รับผลลัพธ์นั้นแล้ว นะครับคนที่ได้รับผลลัพธ์นั้นแล้ว เพราะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับให้ในสิ่งที่ตัวเองไม่มีเนี่ยไม่ได้นี่คือข้อเท็จจริงยกตัวอย่างเช่นสมมติผมบอกทุกคนว่าทุกท่านครับป่ะเดี๋ยวผมจะสอนว่ายน้ำนะทุกท่านกระโดดลงสระว่ายน้ำกันตู้มนะฮะพอทุกท่านกระโดดลงไปแล้วผมกระโดดไปด้วยแล้วผมก็บอกทุกท่านนะว่า ทุกท่านแต่ผมเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะ คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ไอ้คนจะสอนก็ว่ายไม่เป็นนะฮะไอ้คน ที่อยากจะเรียนว่ายไม่เป็นอยู่แล้วล่ะเลยอยากจะเรียนจะว่ายให้เป็นนะไอ้คนสอน บอกว่าจะสอนให้แต่คนสอนก็ว่ายไม่เป็นเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> จมน้ำตายใช่ไหมจริงๆไม่จมหรอกนะฮะ3 วันเดี๋ยวก็ลอยแล้วนะครับเดี๋ยว3 วันก็ลอยแล้วนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนาะ มันก็จะไม่รอดดีนะครับเพราะฉะนั้นให้จำเอาไว้ให้ดีนะฮะ คนที่ จะให้นะครับ ในสิ่ง ที่เป็นผลลัพธ์อย่างเงี้ยนะกับคนอื่นได้เนี่ยก็คือคนที่ก็ต้องได้ผลลัพธ์นั้นแล้วอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เชื่อมั่นว่า เรียกว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับสักระดับเรียก Grand Dealer ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ Grand Dealer Platinum Dealer เนี่ยนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปเนี่ย เหล่า dealer เหล่านี้ครับ ให้คำตอบกับคุณได้อยู่แล้วล่ะนะครับว่า step นะฮะแต่ละก้าวแต่ละก้าวที่คุณจะค่อยๆค่อยๆก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จเนี่ย มันมี step การเรียนรู้อะไรบ้างนะครับแต่บางคนนะฮะก็ยังบอกอีกนะครับบอกว่าอะไรครับ บอกว่าเอาจริงนะบอส หนูอ่ะ ก็ Grand Dealer แล้ว หนูเนี่ย Platinum Dealer แล้ว แต่หนูก็ยังไม่รู้เลยหนูสำเร็จมาได้ไงเนี่ย <laughs> แบบนี้ก็มีนะฮะ นะเขาคนบอกได้ผลลัพธ์แล้วก็จริงนะ แต่ก็ถ่ายทอดผลลัพธ์นั้นนะลงไปไม่ได้ ก็เลยมีหนูคนเดียวนี่แหละค่ะ ที่เป็น Grand Dealer ทั้งองค์กรเนี่ยมีหนูคนเดียวเนี่ยเป็น Grand Dealer นะฮะเพราะหนูว่าเป็นได้แต่หนูถ่ายทอดให้ใครไม่ได้เลย นะส่งต่อผลลัพธ์แบบนี้ให้ใครไม่ได้เลยนะหรือบางคนบอกเนี่ย หนูก็เป็น Platinum Dealer แล้ว แต่หนูก็ไม่รู้จะสอนต่อยังไงเป็นตัวเองอะเป็นได้แต่ก็ไม่รู้จะถ่ายทอด ลงไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับทีนี้พอถ่ายทอดไม่ได้เกิดปัญหาไหม